คลิปนี้นะคะจะเป็นการสอนการตั้งค่าระบบดูดคอมเมนต์ไลฟ์สดบน Shipnity นะคะ โดยจะสอนตั้งแต่การตั้งค่าร้านค้า การตั้งค่า keyword สำหรับการ CF สินค้านะคะ แล้วก็การจัดการไลฟ์นะคะ ในขั้นตอนแรกอะค่ะ ทางร้านจะต้องทำการตั้งค่าการชำระเงินและการขนส่งก่อนนะคะ โดยไปที่หน้าตั้งค่าตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นตั้งค่าร้านค้านะคะ แล้วก็เลือกเป็นการชำระเงินได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ทางร้านก็สามารถกดบวกธนาคารที่ต้องการใช้งานได้เลยนะคะ โดยจะสามารถเลือกธนาคารได้ค่ะว่าเป็นธนาคารไหนนะคะ อย่างเช่น เลือกเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ แล้วก็ถ้ามีสาขาก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ สามารถใส่เป็นชื่อบัญชีได้เลยนะคะ เช่น Shipnity นะคะ แล้วก็จะแนะนำให้วงเล็บด้านหลังไว้ด้วยนะคะว่าเป็น Shipnity บัญชีธนาคารอะไรนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใส่เลขที่บัญชีได้เลย เมื่อใส่เลขที่บัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสามารถเลือกคลังสินค้าสำหรับบัญชีธนาคารอันนี้ได้ด้วยค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกดยืนยันได้เลยค่ะ เมื่อยืนยันเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็จะเป็นการสร้างบัญชีธนาคารเพิ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าทางร้านนะคะต้องการจะใช้เป็นบัตรเครดิตในการรับชำระเงินด้วยนะคะ ก็สามารถไปที่บัตรเครดิตตรงนี้ค่ะ แล้วก็เปิดใช้งาน เปิดรับบัตรเครดิตจากลูกค้าทางลิงก์หรือเว็บไซต์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะสามารถตั้งค่าธรรมเนียมที่จะเก็บจากลูกค้าได้นะคะ ว่าต้องการเก็บจากลูกค้ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ในการชำระเงินแบบบัตรเครดิตนะคะ อันนี้ค่ะจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอยู่ที่ 3.37 นะคะ เป็นค่าธรรมเนียมนะคะ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทางร้านก็สามารถใส่เป็นบัญชีที่รับเงินตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือ Shipnity อะค่ะ จะทำการโอนเงินคืนร้านค้าทุกๆ 15 วันนะคะ จะเป็นวันที่ 10 แล้วก็ 25 ของทุกเดือนนะคะ เพราะว่าเวลาที่มีลูกค้าเขาชำระเงินแบบบัตรเครดิตเข้ามาค่ะ เงินจะเข้ามาที่ Shipnity ก่อนนะคะ ต่อมาจะเป็นการตั้งค่าขนส่งนะคะ ลูกค้าก็สามารถไปที่การขนส่งตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มขนส่งที่ต้องการใช้งานได้เลยนะคะ อย่างเช่น อันนี้เลือกเป็น J&T Express นะคะ เมื่อเลือกเข้ามาแล้วอะค่ะ ก็จะมีข้อมูลเข้ามาอยู่ที่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ทางร้านนะคะสามารถเลือกขนส่งหลักได้ด้วยนะคะ ว่าปกติแล้วอะค่ะ ใช้ขนส่งไหนเป็นขนส่งหลักๆเลยบ้างนะคะ อันนี้ก็สามารถเลือกได้เลย 1 ขนส่งด้วยกันนะคะ โดยถ้าเลือกขนส่งหลักไว้อะค่ะ ทุกๆออเดอร์ที่เปิดผ่านไลฟ์ก็จะเป็นขนส่งนั้นที่เราเลือกไว้เลย อย่างเช่นอันนี้เลือกเป็นเคอรี่นะคะ เวลาที่ มีออเดอร์จากไลฟ์สดอย่างเงี้ยค่ะ ออเดอร์นั้นๆเขาก็จะเป็นขนส่งเคอรี่ให้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการจะใช้งานส่งผ่านระบบ Shipnity Express อะค่ะ อันนี้ก็สามารถเปิดฟังก์ชันใช้ส่งผ่านระบบ Shipnity Express เป็นค่าเริ่มต้นได้เลยนะคะ แล้วทุกๆออเดอร์ที่มีการเปิดทั้งผ่านไลฟ์แล้วก็เปิดผ่านหน้าออเดอร์ปกติอะค่ะ ก็จะเป็นการส่งผ่านระบบทั้งหมดเลยค่ะ ถัดไปนะคะ ทางร้านจะต้องไปที่วิธีคิดราคาค่าส่งนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เลือกขนส่งที่ต้องการแก้ไขนะคะ แล้วก็กดแก้ไขค่าส่งได้เลยค่ะ โดยในส่วนนี้ค่ะจะมีวิธีคิดค่าส่งอยู่ 3 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกจะเป็นแบบคิดตามราคานะคะ วิธีที่ 2 จะเป็นคิดตามจำนวน แล้วก็คิดตามน้ำหนักนะคะ ในกรณีนี้ค่ะจะเลือกเป็นแบบคิดตามจำนวนนะคะ ในกรณีที่เลือกเป็นคิดตามจำนวนแบบนี้ค่ะ โดย 1 ชิ้นนะคะ อาจจะอยากให้ค่าส่งชิ้นแรกอะค่ะเป็น 40 บาท แล้วก็ชิ้นถัดๆไปเพิ่มเป็นชิ้นละ 10 บาทอย่างนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถกดเพิ่มราคาตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชิ้นแรกอย่างเช่น ชิ้นแรก 40 บาทนะคะ อันนี้ก็สามารถใส่เป็น 1 ชิ้น 40 แล้วก็กดเพิ่มราคาได้เลยนะคะ ชิ้นที่ 2 เพิ่มอีก 10 บาทเป็น 50 บาทนะคะ อันนี้ก็สามารถใส่เป็นชิ้นที่ 2 50 แบบนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าต้องการให้ชิ้นที่ 3 เป็นต้นไปนะคะ ส่งฟรีนะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถใส่เป็นจำนวนสินค้าที่ over ไว้ได้เลย ก็คือเป็นจำนวนที่ลูกค้าไม่มีทางซื้อถึงนะคะ แล้วก็ใส่เป็น0 บาทตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดเพิ่มราคาได้เลยนะคะ ดังนั้นชิ้นที่ 3 เป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นออเดอร์ที่ส่งฟรีไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของวิธีคิดค่าส่งตรงนี้ค่ะ จะสามารถเลือกคลังสินค้าได้ด้วยนะคะ ว่าขนส่งนี้ค่ะจะเชื่อมกับคลังสินค้าไหนบ้างนะคะ อย่างอันนี้เลือกเป็นทุกคลังเลย แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้ามีหมายเหตุเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็กดบันทึกได้เลยนะคะ เมื่อกดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าราคาส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ จะแนะนำว่าหากจะใช้งานในส่วนของการดูดคอมเมนต์ไลฟ์นะคะ จะต้องไปที่ตั้งค่าร้านค้านะคะ แล้วก็เลือกเป็นออเดอร์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็เปิดฟังก์ชันอันนี้ไว้นะคะ จะเป็นฟังก์ชันรวมออเดอร์ Facebook Live อัตโนมัติ ถ้าออเดอร์ยังไม่พิมพ์ ซึ่งจะรวมออเดอร์ที่ยังไม่แจ้งโอนเงินด้วยนะคะ จะเป็นฟังก์ชันสำหรับลูกค้าที่ทำการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาในไลฟ์ตอนเช้านะคะ แต่ว่ายังไม่ชำระเงิน แล้วตอนเย็นเนี่ยลูกค้าเขา CF สินค้าเข้ามาเพิ่มอีกนะคะ ระบบก็จะทำการรวมยอดให้ลูกค้าค่ะชำระเงินรอบเดียวได้เลยนะคะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นจะไปที่หน้าเชื่อมต่อระบบอื่นตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นเชื่อมต่อช่องทางจำหน่ายค่ะ แล้วก็เลือกเป็น Facebook นะคะ หลังจากนั้นกดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยล็อกอินเข้าใช้งานมาก่อนนะคะ ก็สามารถกดดำเนินการต่อในชื่อของ Facebook อันนี้ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เคยล็อกอินเข้ามาก่อนแล้วอะค่ะ อันนี้ก็สามารถกดแก้ไขการตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะสามารถเลือกบัญชีของ Instagram ที่ต้องการเชื่อมต่อเข้ามาได้ค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปได้เลย นะคะ หลังจากนั้นก็สามารถเลือกเป็นเพจ Facebook ที่ต้องการเชื่อมต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เลือกเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นในส่วนของ permission การเข้าถึงนะคะ อันนี้ค่ะจะแนะนำว่าให้คุณลูกค้าค่ะติ๊กใช่ให้หมดเลย นะคะ เมื่อติ๊กครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกดเรียบร้อยได้เลยค่ะ แล้วก็กดตกลงได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ระบบก็จะเด้งกลับมาให้ที่หน้าตั้งค่าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นชื่อเพจที่ลูกค้าค่ะทำการเชื่อมต่อเข้ามาให้ จากนั้นสามารถไปที่หน้า Chat slash Live ตรงนี้นะคะ ไปที่ Live ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็กดตั้งค่า Live ในเพจที่ต้องการจะไลฟ์ได้เลยค่ะ เมื่อกดตั้งค่าไลฟ์เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นการตั้งค่าไลฟ์ว่าจะให้มีการ detect keyword ยังไงนะคะ แล้วก็สรุปยอดไปให้ลูกค้าแบบไหนนะคะ อันแรกจะเป็นวิธีการ detect keyword นะคะ โดยจะมี 2 รูปแบบด้วยกัน แบบแรกนะคะจะเป็นแบบ คอมเมนต์มี keyword อย่างน้อย 1 คำนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับร้านค้าที่ขายสินค้าแบบไม่มีสินค้าย่อยนะคะ เช่น อาจจะขายกล่องนะคะ แล้วก็ตั้ง keyword เป็นคำว่ากล่องในภาษาไทย แล้วก็มีคำว่า box ในภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กในภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ก็จะไม่มีผลอะไร นะคะ แล้วถ้าลูกค้าค่ะทำการพิมพ์เข้ามาแค่คำว่ากล่องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเลือกเป็นคอมเมนต์มี keyword อย่างน้อย1คำไว้นะคะ ลูกค้าก็จะได้สินค้าไปเลยค่ะ ส่วนแบบที่2นะคะ จะเป็นแบบคอมเมนต์มี keyword ทั้งหมดนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะจะเหมาะกับร้านค้าที่ขายสินค้ามีสินค้าย่อยนะคะ เช่น อาจจะขายเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตั้ง keyword เป็นเสื้อกับคำว่าไซส์ S นะคะ อันนี้ค่ะจะไม่นับ เว้นวรรคแล้วก็ระบบจะดูแค่คำที่ลูกค้าพิมพ์เข้ามานะคะ เมื่อลูกค้าค่ะพิมพ์เข้ามาเป็นคำว่าเสื้อคำเดียวอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่สามารถ CF ได้นะคะ จะต้องพิมพ์เข้ามาทั้งคำว่าเสื้อแล้วก็ S ด้วยนะคะ ถึงจะสามารถได้สินค้านั้นไปค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของการป้องกัน keyword ซ้ำซ้อนนะคะ อันนี้ค่ะจะแนะนำว่าให้เปิดไว้นะคะ เพราะถ้าไม่เปิดไว้อะค่ะ เวลาที่ลูกค้าเขาพิมพ์ keyword เข้ามาซ้ำนะคะ เช่นเขาอาจจะ CF เป็น XL เข้ามาแล้ว 1 ครั้งนะคะ แล้วเขาก็พิมพ์เป็น 2XL เข้ามาเพิ่มอีกนะคะ ลูกค้าก็จะได้ไปทั้ง 2 ตัวเลย แต่ถ้าเราเปิดอันนี้ไว้อะค่ะ ระบบก็จะจับแค่อันที่ยาวที่สุดเป็นหลักนะคะ ก็คือจะจับเป็น 2XL ค่ะ สามารถระบุคำได้นะคะว่าหากลูกค้าต้องการจะ CF ชิ้นเดิมเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องพิมพ์มาเป็นคำว่าอะไรนะคะ เช่นอันนี้ค่ะ ระบบตั้งไว้ให้ว่าเป็นคำว่าเพิ่มนะคะ ลูกค้าก็จะต้องพิมพ์เป็นเพิ่มเสื้อ S1 แบบนี้ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าค่ะจะ ตั้งค่าเป็นคำที่ต้องการก็ได้ค่ะ ถัดมาจะเป็นสีของ Pop Up นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ OBS นะคะ ที่เอาไว้ตั้งค่าพวกข้อความ Pop Up เวลาที่เราไลฟ์สดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมานะคะ โดยในคลิปนี้ค่ะจะไม่ได้มีการสอนการใช้งานในส่วนนี้ให้ นะคะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นการตั้งค่าปุ่มโอเคนะคะ ที่เอาไว้ให้ลูกค้าค่ะ กดเพื่อตอบกลับข้อความสรุปยอดนะคะ เพื่อให้เป็นการ active กับทางร้านนะคะ ป้องกันไม่ให้ทางร้านนะคะ โดนแบนจาก Facebook นะคะ ในกรณีที่ Facebook อาจจะคิดว่าข้อความสรุปยอดของทางร้านนะคะ เป็นสแปมอะไรอย่างนี้ค่ะ โดยสามารถกำหนดคำเองได้เลยนะคะ จะเป็นคำว่าอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะไม่สามารถเว้นวรรคไว้ได้นะคะ จะต้องมีใส่ข้อมูลในส่วนนี้ไว้ค่ะ อาจจะแก้ไขจากคำว่าโอเคเป็นคำว่า ยืนยัน ก็ได้ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นการตั้งค่าการสรุปยอดนะคะ โดยจะมี 3 รูปแบบด้วยกัน นะคะ แบบแรกจะเป็นแบบร้านสรุปยอดให้เท่านั้นนะคะ ก็คือทางร้านนะคะทำการกดสรุปยอดให้ลูกค้าเองหลังจากที่จบไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าเขาทำการ CF เข้ามาได้อะค่ะ ระบบก็จะมีเป็น ส่งข้อความแจ้งไปหาลูกค้านะคะว่า CF ได้ค่ะ โดยข้อความนี้ค่ะจะส่งไปพร้อมกับปุ่มโอเคนะคะ ก็คือจะเป็นข้อความในส่วนนี้เลยนะคะ ทางร้านสามารถมาตั้งค่าเพิ่มเติมเองได้ค่ะ จะเป็นข้อความสำหรับส่งเมื่อลูกค้า CF ได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะสามารถเลือกได้ด้วยค่ะว่าต้องการจะให้ส่งใน Inbox หาลูกค้าอัตโนมัติเลยไหมเมื่อลูกค้าทำการ CF นะคะ หรือจะให้ส่งเป็นคอมเมนต์ของลูกค้าต่อท้ายไปด้วยนะคะ ว่าคอมเมนต์ที่ทำให้ลูกค้าได้สินค้าค่ะเป็นคอมเมนต์ไหนนะคะ แต่ในส่วนของการสรุปยอดแบบแรกนะคะ จะมีส่งเป็นแค่ข้อความยืนยันไปเฉยๆ จะไม่ได้มีเป็นการสรุปยอดไปให้นะคะ แบบที่2นะคะ จะเป็นแบบใช้ปุ่มสรุปยอดนะคะ ก็คือระหว่างที่ทางร้านไลฟ์อะค่ะ ลูกค้าที่ CF ได้อะค่ะ ก็จะมีข้อความส่งไปพร้อมกับปุ่มโอเค แล้วก็ปุ่มสรุปยอดนะคะ ให้ลูกค้าทำการเลือกกดสรุปยอดด้วยตัวเองได้ระหว่างไลฟ์เลย นะคะ ส่วนแบบที่3อะค่ะ จะเป็นแบบสรุปยอดทันที คือเมื่อลูกค้าค่ะทำการ CF ได้แล้วนะคะ ระบบก็จะมีส่งข้อความสรุปยอดพร้อมสร้างออเดอร์ไปให้ลูกค้าเลยนะคะ โดยที่ทางร้านหรือลูกค้าค่ะไม่ต้องกดสรุปยอดเองนะคะ โดยปุ่มโอเคด้านบนตรงนี้ค่ะ กับข้อความด้านล่างตรงนี้ที่เป็นข้อความสำหรับส่งเมื่อลูกค้า CF ได้นะคะ จะส่งไปเฉพาะการสรุปยอด 2 แบบแรกเท่านั้นนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนเมื่อสินค้าเหลือสต็อกน้อยกว่าเท่าไหร่นะคะ อันนี้ทางร้านก็สามารถมาตั้งค่าไว้ได้เลยค่ะ ว่าเมื่อสินค้าเหลือเท่าไหร่แล้วจะต้องมีการแจ้งเตือนนะคะ ก็คือจะสามารถเลือกได้ด้วยค่ะว่าจะให้มีเป็นเสียงแจ้งเตือนด้วยไหมนะคะ โดยเสียงอันนี้ค่ะจะขึ้นเฉพาะบนหน้าของแอดมินนะคะ และถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของการจัดการคิวสินค้าไลฟ์นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ OBS เหมือนกันนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะจะไม่ได้มีสอนการใช้งานให้นะคะ หลังจากที่ลูกค้าตั้งค่าเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็สามารถกดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าไลฟ์ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกจัดการสินค้าได้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นการตั้งค่าสินค้าในไลฟ์นะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วอะค่ะ จะเป็นการจัดการสินค้าในไลฟ์นะคะ ก็คือทางร้านนะคะ สามารถเลือกได้ว่าต้องการจะเพิ่มจากสินค้าเดิมหรือสร้างเป็นสินค้าใหม่นะคะ ก็คือถ้าเลือกสินค้าเดิมนะคะ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นสินค้าในระบบของทางร้านนะคะ ก็คือจะอยู่ที่หน้านี้สักครู่นะคะ จะเป็นสินค้าจากในหน้านี้ค่ะ เข้าไปให้เลือกทั้งหมดเลยนะคะ โดยทางร้านก็สามารถเลือกได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ อย่างเช่นเลือกเป็นอันนี้นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างอะค่ะ ก็จะสามารถแก้ไขราคา แก้ไขสต็อก แล้วก็เพิ่ม keyword เข้าไปได้ค่ะ อย่างเช่นอันนี้เพิ่ม keyword เป็นคำว่า เสื้อ ฟ้านะคะ อันนี้เป็นเสื้อ ขาวแบบนี้ นะคะ ลูกค้าก็จะต้องพิมพ์เป็น keyword ทั้งคำว่าเสื้อแล้วก็ฟ้าเข้ามาถึงจะได้สินค้านะคะ อันนี้จะขึ้นอยู่กับวิธีการตั้ง detect keyword ไว้ตอนแรกนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ทางร้านนะคะ อาจจะมีสินค้าหลายชิ้นเป็นถึง100ชิ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทางร้านอาจจะตั้งรหัสตัว keyword ไว้อะค่ะ เป็น A1 แบบนี้ไปจนถึง A100 เลยนะคะ อันนี้จะไม่ค่อยแนะนำให้ตั้งเป็น A1 นะคะ จะแนะนำให้ตั้งเป็น A001 นะคะ ไล่ไปจนถึง A100 แบบนี้แทนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไม่มีปัญหาในการ CF นะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ CF ผิดพลาดค่ะ แล้วก็จะไม่แนะนำให้ตั้ง keyword เป็นตัวอักษรพิเศษนะคะ อย่างเช่น ตัวนี้ ตัวนี้หรือตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะไม่แนะนำค่ะ หรือว่าเป็นตัวอักษรพิเศษอื่นๆด้วย ก็จะไม่แนะนำนะคะ หรือหากต้องการใช้รหัสสินค้าเป็น keyword นะคะอันนี้ก็สามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการใช้รหัสสินค้าตรงนี้เป็น keyword ให้ลูกค้าพิมพ์ CF สินค้าเข้ามานะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ค่ะจะสามารถพิมพ์ค้นหาได้ด้วยค่ะว่าเราต้องการจะเพิ่มสินค้าชิ้นไหนเข้ามาในไลฟ์นี้บ้างนะคะ อย่างเช่น เสื้อแบบนี้นะคะ ก็จะมีเฉพาะเสื้อขึ้นมาให้เลือกนะคะ แล้วก็ที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะจะมีเป็นคำว่าเพิ่มทั้งหมดในหน้านี้นะคะ ถ้าเรากดไปนะคะ ก็จะเป็นการดึงสินค้าทั้งหมดในหน้านี้ค่ะ มาขายในไลฟ์นี้เลย นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีสินค้าเข้ามาให้แบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ที่หน้านี้ค่ะ จะสามารถกดแก้ไขสินค้าได้ด้วย นะคะ อย่างเช่น แก้ไขเป็นสินค้าชิ้นนี้นะคะ ก็จะสามารถเพิ่ม keyword ให้สินค้าชิ้นนี้ได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นต้องการให้เขาพิมพ์เพิ่มมาคำว่า กระเป๋าผ้าแบบนี้นะคะ ก็สามารถพิมพ์เพิ่มได้เลย หรือถ้าราคาปกติอะค่ะ ขายอยู่ที่ 100 บาทนะคะ แล้วในไลฟ์เนี้ยค่ะ ต้องการจะขายเป็น 80 บาทนะคะ อันนี้ก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าสต็อกอะค่ะมีขายอยู่ 20 ชิ้น แล้วเราต้องการจะนำมาขายในไลฟ์นี้แค่ 10 ชิ้นนะคะ อันนี้ก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลย นะคะ แล้วก็กด done ได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นการเพิ่มสินค้าใหม่นะคะ เข้ามาขายในไลฟ์นี้นะคะ โดยเมื่อสร้างสินค้าใหม่แล้วอะค่ะ กดตรงนี้เลย สินค้าที่เราสร้างในหน้านี้ค่ะ ก็จะเพิ่มเข้ามาขายในระบบให้ด้วยนะคะ อันนี้ทางร้านก็สามารถใส่เป็นรหัสสินค้าได้เลยนะคะ นี้ นะคะ แล้วก็ใส่เป็นชื่อสินค้าค่ะ ใส่เป็นราคาขายได้เลยนะคะ มีสต็อกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่ม keyword ได้ค่ะ อย่างเช่นเป็น เสื้อกล้ามแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็น keyword ได้เลยค่ะ หรือถ้ามีสินค้าย่อยนะคะ ก็สามารถกด เพิ่มสินค้าย่อยตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะสามารถใส่ รายละเอียดของสินค้าย่อยได้ค่ะ หรือถ้าไม่ต้องการให้มีสินค้าย่อยนะคะ ก็กดปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็สามารถกดสร้างได้เลยค่ะ ส่วนถัดไปนะคะจะเป็นปุ่มอัปเดตสต็อกนะคะ โดยปุ่มนี้ค่ะจะเป็นการอัปเดตสต็อกคงเหลือนะคะ จากในหน้าสินค้าค่ะ เข้ามาอัปเดตในไลฟ์ให้ โดยปุ่มนี้ค่ะก็จะไม่แนะนำให้กดระหว่างไลฟ์นะคะ แล้วก็ถ้าไม่ต้องการใช้ keyword ไหนนะคะ ก็สามารถกดปิดที่ด้านหน้าตรงนี้ได้เลยค่ะ อย่างเช่นปิดเป็นอันนี้ไป นะคะ เวลาที่ลูกค้าเขาพิมพ์เป็น keyword ของสินค้าชิ้นนี้เข้ามาค่ะ ระบบก็จะไม่ได้ detect ให้นะคะ ก็จะไม่ได้ทำการส่งข้อความหรือว่าสร้างออเดอร์ให้นะคะ เมื่อตั้งค่า keyword และสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถไปกดทดลอง CF ได้เลย นะคะ โดยจะสามารถทดลองได้ค่ะว่าถ้าลูกค้าพิมพ์เป็นข้อความ keyword ที่เราตั้งไว้เข้ามาค่ะ จะสามารถ CF ได้ไหมนะคะ อันนี้ก็สามารถทดลองได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าพิมพ์เข้ามาเป็น keyword นี้ ก็จะได้ 1 ชิ้นแบบนี้นะคะ หรือถ้าพิมพ์เป็นคำว่าเพิ่มเข้ามาล่ะจะได้ไหมแบบนี้ก็สามารถลองได้เลยนะคะ โอเค ก็สามารถมาทดลองที่หน้านี้ได้เลยนะคะ เมื่อตั้งค่าไลฟ์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางร้านก็สามารถไปเปิดไลฟ์บน Facebook ได้เลยค่ะ เมื่อลูกค้าทำการเปิดไลฟ์จากเพจที่เชื่อมต่อกับ Shipnity เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถไปที่หน้า Chat slash Live ค่ะ แล้วกดจัดการไลฟ์ได้เลยนะคะ โดยเลือกเป็นไลฟ์ที่ทำการไลฟ์อยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ ก็กดจัดการได้เลยค่ะ จะแนะนำว่าให้กดจัดการทันทีหลังจากที่ทำการเปิดไลฟ์นะคะ ไม่งั้นระบบจะไม่ได้ดูดคอมเมนต์เข้ามาให้ค่ะ เมื่อมีลูกค้าเริ่มคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถกลับเข้าไปดูที่หน้า Chat slash Live ของตัวเองนะคะ ที่เป็นหน้าจัดการไลฟ์นะคะ ก็จะมีเป็นคอมเมนต์ของลูกค้าค่ะ ทุกๆคอมเมนต์เลย ดูดเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่คอมเมนต์คุยเล่นนะคะ อย่างเช่นสวัสดีค่ะนะคะ หรือจะเป็นคอมเมนต์ที่ CF สินค้าเข้ามา ก็จะเข้ามารวมอยู่ที่หน้านี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีบอกชื่อลูกค้าด้วยว่ามาจากลูกค้าท่านไหนนะคะ มีสถานะของคอมเมนต์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาตอนเวลาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะมีข้อมูลบอกที่หน้านี้เลยนะคะ โดยการไลฟ์นี้นะคะ แอดมินตั้งค่าการสรุปยอดเป็นแบบที่ 3 นะคะ ก็คือระบบจะสรุปยอดให้ทันทีเลยนะคะ เวลาที่ลูกค้าเขา CF เข้ามาได้นะคะ ก็จะเป็นการส่งข้อความนะคะ ไปแจ้งลูกค้าทันทีเลยนะคะ โดยสถานะคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โดยอันแรกอะค่ะที่ไม่พบ keyword ก็คือจะเป็นคอมเมนต์ที่อาจจะเป็นคอมเมนต์คุยเล่นนะคะ อย่างเช่นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ใช่คอมเมนต์ที่ CF สินค้าเข้ามานะคะ แบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบ inbox แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นคอมเมนต์ที่สามารถ CF สินค้าเข้ามาได้ค่ะ ก็จะมีเป็นข้อความสรุปยอดส่งไปหาลูกค้าทันทีเลยนะคะ แล้วก็จะมีสถานะเป็นส่ง inbox ไปหาลูกค้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ หรือแบบที่3อะค่ะจะเป็นแบบสถานะแบบไม่ได้ของนะคะ ก็คือลูกค้าค่ะ เขาอาจจะต้องการ CF เข้ามาเพิ่มแบบนี้นะคะ ต้องการจะ CF เป็นตัว ABC 1เนี่ยเข้ามาเพิ่มอีก 1 ชิ้น แต่เขาไม่ได้พิมพ์คำว่าเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นสถานะไม่ได้ของแบบนี้นะคะ อันนี้ทางร้านก็สามารถกดที่จัดการตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเพิ่มสินค้าให้เขาได้เลยนะคะ โดยเป็นชิ้นนี้นะคะ แล้วก็สามารถกด confirm ได้เลยค่ะ เมื่อกด confirm เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นการ inbox เข้าไปหาลูกค้าค่ะ แจ้งยอดเพิ่มเติมนะคะ แล้วในกรณีที่ทางร้านนะคะ ต้องการจะแบนลูกค้านะคะ อันนี้ก็สามารถกดแบนตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าต้องการปลดแบนนะคะ อันนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าไลฟ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดรายชื่อคนถูกแบนตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะสามารถกดปลดแบนทั้งหมดหรือปลดแบนเฉพาะลูกค้าบางท่านก็ได้นะคะ กลับมาที่หน้านี้นะคะ ที่หน้านี้ค่ะ ทางร้านนะคะ ก็สามารถ คลิกตรงชื่อตรงนี้ค่ะ โดยเมื่อคลิกแล้วอะค่ะ ก็จะเป็นการเข้าไปที่แชทลูกค้าทันทีเลยนะคะ โดยทางร้านนะคะ อาจจะอยากแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมกับลูกค้านะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่มชื่อลูกค้าตรงเมื่อกี้ได้เลย นะคะ ก็จะสามารถแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ อย่างเช่น สอบถามเพิ่มเติมนะคะว่าต้องการจะรับของแถมเป็นชิ้นไหนดีนะคะ อันนี้ก็สามารถสอบถามไปได้เลยนะคะ ก็จะเชื่อมมาหาแชทลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ เมื่อทางร้านนะคะ ต้องการจะหยุดไลฟ์แล้วอะค่ะ อันนี้ก็สามารถ มากดปิดเก็บคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะไปกด ปิดไลฟ์ได้เลยนะคะ โดยอันนี้ค่ะ ถ้าทางร้านนะคะยังไม่ได้ทำการสรุปยอดส่งบิลไปหาลูกค้าครบนะคะ จะไม่แนะนำให้ทำการลบไลฟ์นะคะ เพราะว่าถ้าทำการลบไลฟ์แล้วอะค่ะ จะไม่สามารถ มาจัดการไลฟ์ได้อีกค่ะ ก็คือจะทำให้ไม่สามารถสรุปยอดส่งบิลไปหาลูกค้าได้นะคะ และที่หน้านี้นะคะ จะสามารถดูเป็นอันดับลูกค้าได้ด้วยค่ะ ดูเป็นอันดับลูกค้าแล้วก็สินค้าคงเหลือได้นะคะ ว่าสินค้าที่เรานำมาขายในไลฟ์เนี้ยค่ะ เหลือเท่าไหร่บ้างนะคะ ก็สามารถดูตรงหน้านี้ได้เลย นะคะ จากนั้นนะคะ ทางร้านสามารถมากดสรุปออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อดูว่าลูกค้าค่ะได้รับสินค้าชิ้นไหนไปบ้างนะคะ โดยสำหรับร้านค้าที่เลือกเป็นแบบสรุปยอดเองนะคะ จะสามารถกด สรุปบิลตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วระบบอะค่ะก็จะทำการส่งข้อความแจ้งยอดไปหาลูกค้าให้ค่ะ และหากทางร้านนะคะ ตั้งค่าการสรุปยอดนะคะ ไว้เป็นแบบที่2 ก็คือจะสามารถกด ส่งบิลอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ เพื่อป้องกันการตกหล่นในกรณีที่ลูกค้าค่ะ เขาอาจจะไม่ได้กดสรุปยอดเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทางร้านก็สามารถกลับไปที่หน้าออเดอร์ค่ะ ที่หน้าออเดอร์นี้นะคะ ก็จะมีเป็นออเดอร์เมื่อกี้ที่ลูกค้าทำการสั่งซื้อมาผ่านไลฟ์นะคะ โดยทางร้านนะคะ ก็สามารถกดจัดการออเดอร์ได้เลยนะคะ กดที่ออเดอร์1ครั้งค่ะ แล้วก็อาจจะทำการแจ้งโอนเงินให้ลูกค้าเองตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ ลูกค้าค่ะ เขาจะมีเป็นลิงก์บิลนะคะ แล้วลูกค้าค่ะ เขาก็จะทำการแจ้งโอนเงินผ่านลิงก์บิลนี้เข้ามานะคะ อย่างเช่น อันนี้นะคะ ในลิงก์บิลนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นชื่อโลโก้ร้านนะคะ บอกด้วย แล้วก็มีเป็นสถานะออเดอร์บอกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นรายการสินค้านะคะ มีในส่วนของชื่อที่อยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าเขาก็จะกรอกข้อมูลเข้ามาเลยค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ขออนุญาต ตั้งที่อยู่เองนะคะ เมื่อกดบันทึกที่อยู่เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็จะสามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เลือกเป็นกรุงไทยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นยอดการชำระเงินเข้ามาได้เลยค่ะ โอเค แล้วก็เลือกเป็นสลิปการโอนเงินนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของลูกค้าที่เขาจะทำการแจ้งโอนเงินเข้ามานะคะ แล้วเขาก็จะกดส่งหลักฐานการโอนเงินแบบนี้เลย นะคะ เมื่อลูกค้าเขากดส่งหลักฐานการโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ในลิงก์บิลสถานะเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นรอทางร้านตรวจสอบการชำระเงิน นะคะ อันนี้ทางร้านก็สามารถกลับไปที่หน้าออเดอร์นะคะ แล้วก็ refresh 1 ครั้งค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสลิปที่ลูกค้าค่ะทำการแนบเข้ามาเมื่อกี้ให้นะคะ แล้วก็ถ้าตัวสลิปอะค่ะมันซ้ำกับหลักฐานการโอนเงินของออเดอร์ไหนนะคะ ก็จะมีบอกแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ถ้าทางร้านนะคะตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องนะคะ ก็สามารถกดยืนยันการชำระเงินได้เลยค่ะ เมื่อยืนยันการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกพิมพ์ใบปะหน้าที่ต้องการได้เลย นะคะ และเมื่อพิมพ์แล้วนะคะ ก็สามารถกดเปลี่ยนเป็นพิมพ์แล้วได้เลยค่ะ และเมื่อทางร้านนะคะทำการจัดส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถ พิมพ์เลขพัสดุที่หน้านี้ได้เลย แล้วก็ ใส่เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดปิดรายการได้เลยค่ะ ก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนการจัดการออเดอร์ไลฟ์แล้วนะคะ